เดี๋ยวพ่อตักพ่อตักให้แล้วพี่เอิร์ธตักขึ้นมาหนึ่งช้อน
ลาติน
เราต้องปิดพัดลมก่อน งั้นมันปลิวอ่ะ เดี๋ยวพ่อตัก
จะตักเองอ่ะ
โอเค อ่า ได้ละ พอพอเต็มช้อนแล้วพี่เอิร์ธก็ปล่อยลง ปล่อยลง โอเคอีก พอเต็มช้อนแล้วปล่อยลงนะ คนให้ละเอียดนะครับก่อนเอาไปแช่ตู้เย็น
หนูเอาอย่างนี้
ฮะ อ่าคนให้ละเอียดละเอียดนะ ได้ไหม อ่าค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดลูก อ่าแช่ตู้เย็น อ่าขั้นตอนสุดท้ายละการเอามาแช่ตู้เย็นใช่ไหม อ่าค่อยๆอ้อมมา
เอาตรงไหนดีแม่
อ่าเอาไว้ใกล้ๆเจลาตินอันแรกไหม
เอาสิ
อ่าเราจะได้สังเกตเห็นว่า เราจะได้กินก็ได้กินพร้อมกันโอเคไหมเป็นยังไงลูกใช้ได้ยัง
ใช้ได้
ฮะ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยเหรอ เฮ้ย ดึงดึงยังไหนเขย่าเขย่าสิ ดึงดึง เป็นวุ้นยัง ไหนลองชิมผลงานตัวเองดูสิ
โอ้ย
ฮะ พูดเลยไหม
กินกับเราดีกว่านะ
ได้เลย